สวัสดีครับวันนี้เรา channel นะอยู่ในเกมเพน Pet Simulator นะครับ ใช่เติม X ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอัปเดตฮาโลวีนนะครับ มาซ้ำเหมือนเดิมนะครับ อันเนี้ยมาซ้ำเหมือนเดิมนะครับ นี่คือวันอัปเดตฮาโลวีนก็คือเหมือนเราเคยเจอนะตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นครั้งแรก ผมก็เคยเจอนะแต่ผมไม่รู้ว่า อันเนี้ย candy หาจากไหนนะตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันต้องขุดตรงนี้นะ ใช่ได้สองพันกว่า ไม่เยอะ ใช่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เออเพื่อนเพื่อนเพิ่งมี อ๋อเดี๋ยวนี้ปรับแล้วนะจะขุดตึกตึกตึกอ๋อ ตั้งจริงมันควรจะขุดนัดเดียวเนี่ยควรจริงนะควรขุดนัดเดียว โอ้สอง โอ้เก้าแสนเป็นล้านแล้วก็ไปไปไป และรูปสัตว์เลี้ยงสักตัวตัวนี้ดีกว่า ไม่ใช้อ่ะเก็บสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันแบบดีๆน่ารักน่ารักไว้ดีกว่า โอเคนะครับ ฮาโลวีน อ๋อ วี ไอ พี ขุดได้ไหมอะ โอ้โหเพื่อนเพิ่งเริ่มเล่นใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เพื่อนเล่นนานแล้ว เพิ่งเริ่มเล่นใช่ไหมเนี่ยเพื่อนเติม Robux เอ้ยเดี๋ยว เอ้ย ให้ผมเข้ามาได้อ๋อเข้ามาจะกดอะไรไม่ได้อ๋อโหฮาโลวีนอันนี้ผมจำได้นะเป็นทีเลย แต่ครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะแป๊บเดียวนะเพราะว่าผม เพชรเป็นหลัก อันนี้น่าจะเป็นหลัก น่าจะเป็นหลัก Q หรือ คิว เอ เลยนะบันเนี้ย ก็เหมือนหนึ่งหนึ่งพันทีนะแต่ผมหลักเท่านี้แล้วเราแล้วผมจะทำนะผมก็ต้อง triple damage ใช่ไหมครับ เนี่ย triple damage นี่ triple coin นี่ super luck อันนี้ ultra luck โอ้สามอันโอ้โห super luck เยอะมาก โอเค เลี้ยงโอ้ ไม่เคยเติมตรงนี้เลยนะไม่เคยเติมเลย ตอนที่มี Robux ก็ อยากรู้มันเติมเป็นไงนะแต่นี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไรนะคือเปิดทีเราได้สิบอันเลยเหรอ เนี่ยคูณสิบ วงเล็บคูณสิบคือเปิดแค่หนึ่งพันสองร้อยอันนี้เนี่ย แล้วก็เปิดแค่หนึ่งพันสองร้อยก็ได้คูณสิบ เลยเหรอ หรือว่าเปิดได้สิบอันเลยหรือว่าได้สิบตัว นี่หรือเปล่า เอออันนี้มันวันฮาโลวีนเราก็ต้องลองไปที่ฮาโลวีนลองเปิดสักสองอันพอที่ฮาโลวีน ฮาโลวีน โอ้ล็อกหมด มันทำยังไงกันเนี่ย ล็อกหมด แล้วมันล็อกหมดเลยเนี่ย นี่นะนะ จึ๊บ เปิดสักแค่สองอันพอ น่าจะเสีย Robux เยอะเลยอะ แพงมาก โอ้ ไม่เอา ลองดูนะ โอ้เหลือหกพันเก้าร้อยหกสิบหก ลองดู อ๋อ คือเปิดแล้วอยู่ในกระเป๋า สามเละ เออเออเออ อูเอฟโพซีฟ ไปได้ตัวไฟตัวนี้ดี ผมได้ตัวนี้นะ นี่ ได้ตัวสามเปอร์เซ็นต์นะ แล้วผมก็ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ได้ยี่สิบกับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ฮะ ไม่รู้หรอ ตรงนี้น่าจะเก่งมากอ่ะ เออ น่าจะเก่งอ่ะ ลองดูดิ ตัวนี้เก่งสุด ฮะ เก่งไหมอะ แล้วมันน้อยกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เรียงตามหนักหรือเปล่าเนี่ย ต้องใส่ไปดูนะไม่รู้ ต้องลองดูก่อนว่า มันแรงเท่าไหร่ก็ลองใส่แค่หมูพวกนี้นะ โอ้ ต้องแบบลองใส่ดูนะ แล้วก็ลองไปที่แบบ อันแรงๆอ่ะ เนี่ย อันนี้นะ ดูสิ ดูไงก็แรงไม่เท่าแฮะ ดูไงก็แรงไม่เท่าอ่ะ ดูก็แรงไม่เท่าอ่ะ ดูไง ผมคิดว่าถ้ามันได้ตัวยักษ์ตัวนี้ ตัวเนี้ย ก็น่าจะแรงมากอ่ะ ไม่เท่านะ อันนี้จะแปดล้าน อันนี้จะห้าล้านกว่า แปดล้านกว่า อันนี้จะ สิบกว่าล้านนะ อาจจะ อันนี้จะแค่สิบห้าล้านใช่ไหม ไม่สิ อันนี้ต้องประมาณ แค่สิบล้านพอ เนี่ยเพราะว่าห้ามเกินตัวนี้นะ เพราะตัวนี้เหมือนจะเก่งกว่า อันนี้โกลเด้น อันนี้ดักแมกเตอร์ ขุดช้านะ นั้นตัวผมก็ดีกว่า อันก็ใส่ตัวที่ดี โอ้จริงด้วย ใส่เลือกตัวนี้ สามตัวนี้ให้ก่อนเลย สามตัวนี้ขุด โอ้เร็วขึ้นนะ ให้ตัวนี้ช่วยประมาณน่าจะ สิบกว่าล้านอะเนี่ย โอเค ตอนเราเปิดที่ฮาโลวีนอีก ไม่ต้องขุดแล้ว ไปไป ขุดใหม่ก่อน แล้วก็ teleport ไปที่ชิป กดเท้านะ แล้วก็ แล้วก็ชึบ นั่น Halloween event เคยมาแล้วนะ แต่อันนี้หายไปแล้ว อีกรอบหนึ่งกะ นี่ก็แบบที่สุสานไหมแบบที่สุสานยืนกลางแจ้งสุสานแบบขึ้นไปบนสุสานก็ได้นะ อ่ะ ตรงดีไหม ตัวผีเข้า นังรอบ รอบเดียวพอเหลือ สี่พันห้าร้อยหกสิบหก Robux นะ ตัวใหญ่มาสักตัวหนึ่งได้ไหม ได้โปรด ได้โปรด ได้โปรดนะ ฮาโลวีนไปตรงที่แบบมันหลอนๆที่สุดอะ น่าจะแบบ หรือว่า หรือว่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า อึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ ลองดู เปิดสามอัน อือ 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 โห exclusive โอ้ ได้ ยืนบนโบสถ์กับ หรือว่าผมยืนบนโบสถ์แล้วมันผีเข้าจริง หรือว่า มันเป็นเพราะดวงผม ผมคิดว่าผมยืนบนโบสถ์โบสถ์แล้วมันผีเข้านะ โอ้โห ได้ตัวใหญ่ตัวแรกอะเนี่ย อือหือ เก่งที่สุดเลย ร้อยล้านแน่เลยอะเนี่ย สาม สามอันผมคิดว่าถ้ามันมีแค่หนึ่งอันก็น่าจะหนึ่งล้าน แต่เนี่ยน่าจะสิบล้าน เอ้ยนี่ก็สิบล้าน เอ้ย โอ้โห ได้ตัวใหม่ อ่ะ ตัวใหญ่นะ โอ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่อยากให้มันอยู่หนังเลยอ่ะ ให้มันอยู่หน้าดีกว่าไหมน่ารักมาก น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากอ่ะ เล็บลิ้นด้วย ถอดให้หมดแล้วก็เอาตัวนี้แล้วกัน ใจอย่าทำให้ข้าผิดหวังนะ หาไปที่แบบที่ที่มันแบบอึดๆก็ตรงนี้นะ อึดที่สุดที่ผมเจอแล้ว แต่ก็ยังมีที่อึดกว่านะ ไม่ได้อันล็อก มีแค่สิบเอ็ดล้าน ยากมาก เออ รถเร็วหรือเปล่าเนี่ย รถเร็วหรือเปล่า เร็วปะเร็วปะเร็วไหมเร็วไหม ดูมัน แบบ นี่มันต้อง ร้อยล้านดิ มันต้องลดถึงตรงเลขห้าเลยดิ ห้าสี่สามเหมือนสิ ทำไมนี่มันแบบ แปลกเนี่ย ลบ หรือว่าตัวเนี้ยก็ไม่ได้ปรับแรงอะไรขนาดนั้น เป็นตัวนี้และตัวนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มีโอกาสได้มากกว่าแต่นี่มีโอกาสได้ยากกว่า อืมเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คุณสองอ๋อคุณสองคอย เออ ทำไมมันดูช้าๆแปลกๆอ่ะ แล้วนี้ก็ได้ ดูช้าๆแปลกๆเนี่ย ดูก่อนดูก่อนช้าไหม ช้าไหม น่ารักมากเลยอ่ะ เออช้าไหม ต้องดูนะใกล้แล้ว ไม่ช้าเลยเร็วเร็วเลยเร็วมาก เร็วมาก อู้เร็วมาก เร็วเร็วเลยอ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ดีนะ ไม่ใช่แต่มันก็ มันไม่ถึงร้อยล้านนะ โอ้โหอันนี้ก็นึกว่าจะถึงร้อยล้านเพราะมันงงงงงงแต่นี้งงงง โอ้โหเปิดสองอันคุ้มค่า ได้ตัวนี้หนึ่งตัว ใช้ได้นะ โอเคแล้วอยากรู้ผมอยากรู้ผมจะอันล็อกได้เมื่อไหร่ แสนหนึ่งแล้วแล้วก็ไปล้านหนึ่งแล้วก็สิบล้าน สิบล้านแล้วก็ร้อยล้านแล้วก็บิลเลียนหนึ่งใช่ไหม ยากมาก โอ้ย ขุนเยอะสิอุ้ยเร็วขึ้นเร็ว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 ใช้ได้เลยเร็ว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  เร็วเลยเนี่ย อืม นี่คูณสิบคือได้ในกระเป๋าสิบอันเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบอันเรียงนี่เหรอ ใช่ไหม อ่าผมใส่ไม้นะ มันฝูงน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยว เอากด เอาก่อนแล้วก็ใส่ ตัวนี้ อุ้ยเดี๋ยว ออกเอาเป็นกลุ่มน่ารักนับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นี่นับอุ้ยตัวใหญ่ อ๋อเดี๋ยวมันไม่เห็นตัวใหญ่อ่ะ อ๋อ เห็นแล้ว นี่นับได้ประมาณนี้นับ ใจก็น่ารักดีนะ ตัวใหญ่ชอบอยู่ด้านหลังนะ นักดี ไม่กระโดดตามเลย เลี้ยงน่ารักดีนะมันเสียขุดนานไหม ไม่นานนะ ไม่นานหรอกแต่ถ้าเป็นตัว ทีเดียว ผมคิดว่าตัวนี้มันกลายร่างแฮะ ใช่มันกลายร่างนะมันกลายร่างรวมร่างกันนะโหสุดยอดรวมร่างก็ พลัง ไม่เห็นหน้าตาแต่สีเปลี่ยนแล้วก็มีน้ำหนำออกมาแล้วก็ ตรงแบบแถวด้านหลังเหมือนเป็นน่าจะกระดูกสันหลังก็เปลี่ยนไป ใช่เปลี่ยนไปประมาณนึงแหละใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมากมาก <laughs> ติดกัน ติดกันนะ ดูสิ ดูสิ เขาผมมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย โอ้อันนี้ อันนี้ร้อยอันนี้แสนอันนี้ร้อยล้านอันนี้ร้อย billion อันนี้โอ้โห ก็สิบเก้าทีทำไมไม่ให้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าทีไปเลยอะ หลักทีเลยเนี่ยนี่ร้อยอันนี้แสนอันนี้ก็ล้านแล้วนี้ก็ billion นี้ก็ทีนะ มาก โอ้ตัวนี้นะผมคิดว่าตัวนี้น่ารักที่สุดใน หมู่ของอันนี้นะเนี่ยหมู่ตรงนี้เลยเนี่ย ทั้ง Exclusive ตัวนี้ด้วยฮาโลวีนด้วยเนี่ย Exclusive ด้วย เนี่ยทั้งสองอันเลยนะเนี่ยเป็น new แล้วก็ new นะที่มันเป็นธาตุกับฮาโลวีนนะใช่ น่าที่สุดเลยตัวเนี้ยดูมันดียิ้มแบบเด็ก แลบลิ้นด้วยดูดิ เอออันนี้อ๋อ ขยับเร็วขึ้นเนาะ ทำให้เราขยับเร็วขึ้นประมาณนึงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย pumpkin giant พอก่อนพอก่อน pumpkin giant spawn อยู่ที่ town หรือเปล่า หรืออยู่ที่ spawn pumpkin giant pumpkin giant pumpkin pumpkin ในอยู่ที่ไหน Where are you เมื่อกี้อ่านไม่ทันอะ โอ้ pumpkin อู้อู้อู้นั่นนั่นนั่น ดูให้ทีสุดก่อน ขุดนับดูสิ เท่าไหร่ สอง สองล้าน แค่สองล้าน ปกติเมื่อก่อนผมเห็นเป็นทีนะตอนเจอวันฮาโลวีน เห็นเป็นทีเลยอ่ะ อันนี้แค่สองล้าน แปลกมากเลยเนาะ นะตัดนะเพื่อน ใช่ใช่ใช่ แปลกมาก สุดยอดแห่งความแปลก เรื่องจริงมันไม่ขนาดนี้ ทำไม มันระบบแปลกจังเลยอ่ะ นี่คนนี้แปลกมากเลยอ่ะ แปลกแบบสุดๆสุดของสุดน่ะ เออ โอ้ โอ้ใช่เพื่อนเราขอขุดบ้างได้ไหมเพื่อน แล้วก่อนผมก็ได้เหมือนเพื่อนนะ ขอขุดหน่อย ขอขุดหน่อย ไม่รอนานจังเนี่ย ดูเพื่อนเดินช้ามาก ดูแลเพื่อนใส่สัตว์เลี้ยงได้น่าจะหกตัวเพื่อนเติมด้วยนะ เติมเพิ่มอีกสอง อืมเมื่อไหร่จะมาเนี่ย นานจังเลย นานเกิน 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 ไม่เอาแหละ อือหือ respawn จนได้ ไม่เอาแหละไปดูที่นี้ดีกว่า เพื่อนแย่งเยอะมาก ทีนี้เพื่อนก็แย่งใช่ไหม เพื่อนได้โปรดจะแย่ง ได้โปรดจะแย่งเรา อ่ะ ให้เพื่อนไป โอ้ เป็นแสนนะ เอาตรงนั้นนี่ปะอ๋อไปโลกนั้น โลก โลกนี้ก็น่าจะไปที่ โลก นี้ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ผมเปิดได้หมดแล้วนะ แต่แทบจะไม่ดีนะตัวพวกนี้ ยอมรับนะครับว่าไม่ค่อยดีนะ ต่อไปก็ไป เจนตี้นี้ใช่ไหมที่จะนี้ใช่ไหม ใช่เมื่อก่อนผมแทบจะเปิดอะไรไม่ได้เลย ใช่แต่ตอนนี้จะเปิดเกือบได้หมดเลยมั้ง ดูสิ อันนี้ อาร์ เอ มันแต่เนี้ย ผมมีประมาณ หก หกสิบเก้าที ใช่ผมได้ตัวนี้ ผมเคยเปิดใช้ได้นะ ใช่แล้วซึ่งมันดู damage ไม่ค่อยแรงด้วย บางทีก็จะ bug นะเปิดก็ อ้าวเปิดไม่ได้ ผมก็งงนะบางที ผมได้ตัวนี้นับแค่ billion หลัก billion นะ นี่ก็ดีกว่าด้วยดีกว่า ใช่ ตัวนี้ดีกว่าด้วย โอเคนับได้ตัวที่น่ารักด้วย ใช่ น่ารักมากด้วย น่ารักมากๆของมากของมากด้วย ฮันมีก็จบไปแล้วนับก็เติมไปนิดนึงด้วยแล้วเหลือกี่บัคเนี่ย โอ้โห สอง เอ๊ะ ไม่สิ ถ้าจะเหลือ สี่พันกว่า Robux นับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม Channel มากนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะ สวัสดีครับ